สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสู่ช่องค่อยบอกจะได้สิครับ ล่าสุดนะครับเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วครับนะครับเพจได้ออกมาพูดถึงกรณีผู้หญิงใส่หน้ากาก นะครับแล้วก็ได้เผยข้อมูลร้านประจำที่ผู้หญิงคนนี้ไปทำเล็บ นะสิครับ ก็ดีเนาะนะครับ ถ้า ร้านเรารู้ว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหเขาบอกหมดเลยนะครับว่าร้านทำเล็บชื่ออะไร อยู่ซอยไหนยังไง นะครับทีนี้ตามไม่ยากครับผมบอกเลยว่าทีนี้ตามไม่ยาก นะครับเพจล่าสุดนะครับเพจอ่าจระเข้นะครับได้ออกมาโพสต์นะครับ ถึงผู้หญิงใส่หน้ากากที่ชอบด่าพ่อด่าแม่คนนู้นคนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านให้ฟังนะครับนะเป็นแค่อาชญานิยายนะครับเป็นแค่นิทานเป็นแค่คอนเทนต์นะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับทุกท่านนะครับ เต้ แฉ ยัน หรือจะสู้ใหม่แฉยันร้านทำเล็บ แฉยันแหวนที่ใส่เหมือนกันทุกนิ้ว ทำผมทำอ่าทำผมทำเล็บร้านไหน รู้หมดนะครับนะอยู่ซอยฮอลลีวูดสิบสามพัทยาใต้ ครับข้างร้านเสริมสวยโอ้โหมาไหนสิครับนะครับพี่ครับนะอยู่ที่ร้านทำเล็บร้านไหน นะครับเละเทะครับงานนี้ครับตอนนี้ครับได้ข่าวว่ากำลังบ้าน้ำลายพูดถึงเรื่องเงินหมื่นห้ามโนอะไรเนี่ย อะไรของมึงเงินหมื่นห้าอะไรของมึงเนี่ย หืม เลอะเทอะไปเรื่อย หรือว่าไงหน้าแตกหรือว่าไงครับ หน้าแตกหรือว่ายังไง หน้าแตกหรือว่ายังไงเลยออกมาพูดถึงเรื่องเงินหมื่นห้าเงินหมื่นห้าอะไรมั่วอะไรเนี่ย อ๋อที่แท้ไปทำร้านทำเล็บนะครับที่อยู่ซอยฮอลลีวูดสิบสาม นะพัทยาใต้ข้างร้านเสริมสวยนะครับ อีใหม่รู้หมดไหวไหมมิตรและของเพื่อนโอ้โหได้เป็นการโพสโพสเล็บนะครับ โอ้นี่สิครับ เละเทะครับ เละเทะนะครับเจอโพสต์นี้ไปนี่ถึงกับ เละเทะเลยนี่ นะครับดูเล็บสิครับดูเล็บนาง อันนี้เราปิดไว้เราปิดบ้า โอ้ยสิครับร้านทำเล็บอยู่ที่นี่เองเหรอ ฮะ เรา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 ไม่เห็นชื่อร้านสิครับ เราให้เห็นแค่นี้ก็พอนะ อ๋อไปทำเล็บอยู่ร้านนี้เอง นะครับสี่ท่าน ไปทำเล็บอยู่ร้านนี้เอง ต <coughs> อนนี้ <coughs> ตอนนี้ครับกำลังนั่งบ้าน้ำลายอยู่สิครับนะกำลังนั่งบ้าน้ำลายอยู่ นะครับนะนั่งไลฟ์สดถึงเรื่องเงินหมื่นห้า ตอนนี้มันไม่มีที่ไปสิครับนะมามึงกับกูเจอกันตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับนะ พวกมิจมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ยนะครับนะ ไอ้พวกสิบแปดมงกุฎทั้งหลายนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับย้ำนะครับเป็นนิทานนะครับ เป็นแค่นิทานเป็นแค่อาชญานิยายนะครับนะ ไม่มีอยู่จริงนะครับนะตัวละครทุกตัวที่ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับนะ พวกนี้ครับเราจะมากระชากอากาศนะตอนนี้นะครับชาละวันนะครับ ชาละวันนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับอย่างหนักเลยนะครับถึงประเด็น ของผู้หญิงคนนี้ครับและอีกไม่นานครับ สายข่าวรายงานมาว่านะครับเขาจะเปิดตัวแล้วก็กระชากหน้ากากนะครับในคดีสวมทะเบียน นะครับคุณนายสวมทะเบียน <laughs> งงแล้วสิครับเป็นคุณนายอะไรขับรถสวมทะเบียนนะครับนะ คุณหนูขับรถสวมทะเบียนงงมากเลยสิครับว่า ทำไมถึงสวมทะเบียนและทำไม อ้างตัวเป็นคุณหนูทำไมต้องขับวีออส ขับวีออสสีขาวนะครับเก่าๆนะครับคันเก่าๆแก่ๆนะสิครับนะ ขับวีออสเก่าๆแก่ๆ นะครับ ขับไปชนฝรั่ง แล้วก็เรียกเงินฝรั่งสามหมื่นนะครับตบทรัพย์เขาอีกนะครับใครไม่รู้นะครับนะเป็นนิทานนะครับเป็นนิทาน ขับรถไปตบทรัพย์เขานะครับนะเรื่องนี้ครับล่าสุดนี่สิครับนะ ใหม่นะครับ เรื่องนี้เรื่องที่ผมพูดเรื่องการตบทรัพย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นานมาแล้วนะครับนะเรื่องนานมาแล้วที่ ขับรถเก๋งเนี่ยไปชนมอเตอร์ไซค์นะครับมามอเตอร์ไซค์ตัดหน้าแล้วก็ถูกผู้หญิงคนนี้นะครับมีการ ตบทรัพย์เรียกค่าเสียหายไปทั้งหมดนะครับสามหมื่น นะครับสองหมื่นถึงสามหมื่นนะครับนะถึงการเรียกค่าเสียหายนะครับนี่แบบว่าแก๊งตบทรัพย์นะ นะแก๊งตบทรัพย์นะครับเสียชื่อมากขับวีออสนะครับสีขาวนะครับนะ รู้แม้กระทั่งแผ่นป้ายทะเบียน นะครับ รู้แม้กระทั่งที่ซุกหัวนอนมันใจเย็นๆครับมึงใจเย็นๆนะครับมึงไม่ต้องดิ้นใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้ตามคิวนะ เดี๋ยวจัดให้ตามคิว นะไอ้คุณนายสวมทะเบียน ล่าสุดนะครับนี่โพสต์แล้วสิครับออกมาโพสต์ล่าสุดเลยนะครับ เพจจระเข้ครับได้ออกมาโพสต์โอ้โห เละเทะเลย โพสต์เละเทะเลยนะครับนะ โพสต์เละเทะเลยก็ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับนะ ผมก็ไม่อยากจะไปให้ค่านะผมแค่ตอบโต้แค่แค่แค่คลิปนี้แหละ นะครับที่เหลือเดี๋ยวปล่อยให้จระเข้เขาเล่นแล้วเราก็มากระชากหน้ากากไปพร้อมกัน ผม ยืนหยัดอยู่เคียงข้างเพจจระเข้ นะครับเพื่อที่จะกระชากหน้ากากผู้หญิงคนนี้สิบปีนะครับล้างแค้นก็ไม่หาย จะบอก เอฟ ซี ให้นะครับสิบปี ล้างแค้นก็ไม่หายกับผู้หญิงคนนี้นะครับนะพวกมิจฉาชีพกลุ่มนี้ นะครับใครไม่รู้นะครับไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับนะพวกที่ใส่หน้ากาก หลอกลวงของเงิน เอฟ ซี นะครับบ้างนะครับแล้วก็ ตบทรัพย์บ้างนะครับแล้วก็ขับรถสวมทะเบียนบ้างผมถาม เอฟ ซี ว่าคุณหนูที่ไหนอ่ะ จะมาขับรถสวมทะเบียนผมถามหน่อย กำมารอแล้ว นะครับชอบไปโชว์ตัวอยู่แถวชายหาดพัทยาน่ะ นะครับไปหากินกับพวกฝรั่งน่ะ นะครับ ผมไม่อยากจะพูดอะไรแรงนะครับเพราะผมไม่อยากฟาดอะไรแรง ก็ เอฟ ซี ก็ดูดูเอานะครับนิสัยของคนเป็นยังไง นี่นะครับคือนิสัยของมัน ใครจะคบก็คบ นะ คนที่คบก็คงจะดีนะ คงจะพอๆกันนะครับนะคนที่คบกับผู้หญิงคนนี้ใส่หน้ากากนะนิสัยคงพอๆกัน นะครับคนดีๆมีคบไม่คบไปคบพวกกับพวกแบบมิจฉาชีพที่ไม่มีตัวตนนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะย้ำนะครับว่านิทาน นะฮะย้ำนะครับว่านิทาน นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับนี่คือเป็นแค่นิทานท่านใด เข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามนะครับไม่รับผิดชอบตอนนี้นะครับอีหน้ากากออกมาดิ้นเละเทะเพิ่งตื่นเมื่อคืนเมาหนักเครียดนะครับเจอจระเข้ฟาดปากเข้าไป ผู้หญิงคนนี้ไม่กล้ากับจระเข้ครับผมบอกเลยครับไม่กล้ากับจระเข้ นะครับไม่กล้ากับจระเข้ นะครับถ้ากล้าจริงเขาคงจะไม่กำกำกึ่ง นะครับ มึงด่ากูมึงด่ามาเหอะนะครับแต่อย่าใส่ร้ายกันแค่นั้นพอนะครับนะแต่ของกูเนี่ยที่กูเอาข่าวมาลงเนี่ยเพราะว่าเพจเขามาลงไง ก็เลยต้องตีข่าวตีแผ่กับสังคมรับรู้ว่าพฤติกรรมของมิจฉาชีพ ที่ แก๊งตบทรัพย์แก๊งสวมทะเบียน นะครับแบบนี้นะครับมันผิดกฎหมายอย่าไปหาทำ นะ ก็อย่าไปหาทำ นะ นะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ครับผมได้แจ้งความไว้แล้วนะครับเมื่อต้องนานที่บ้านเป็ด นะเดี๋ยวเราก็จะตามคดี เรารอหลักฐานที่สำคัญใจเย็นครับ ถ้าโดนจระเข้ตามจับอีก และยืนยันตัวตนว่าเป็นคนเดียวกัน คดีต่างๆจะตามมาเยอะแยะ นะครับ นะคดีต่างๆจะตามมาเยอะแยะนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะขออนุญาตลงคลิป ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ที่ต่อไปนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ นะ เละมึงอะเละ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดดิ้นอยู่เข้าทางครับปล่อยเขาไป นะ พวกนี้มันคือพวกมิจฉาชีพนะครับนะก็อย่าไป สนใจอะไรอย่าไปให้ค่าอะไรนะครับนะอ้าวเอาเป็นว่าที่ผมพูดมาเป็นนิทานเป็นแค่อาชญานิยายนอกโลกครับซึ่งไม่อยู่จริงนะครับนะ ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ